ผีอยู่ในบ้านนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นผี หมูใหญ่เนี่ย
เราต้องกินเงียบๆนะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะช่อง
สวัสดีค่ะ
Brianna's Secret Club ค่ะ เราต้องเงียบๆอยู่นะคะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีผีอยู่ในบ้านนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นผี หมูใหญ่
ใช่ แล้วเขาได้ยินทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เขาได้ยินแต่ว่าเขาไม่สามารถมองเห็นได้
ใช่ แล้ววันนี้นะคะน้องกับพี่เคสก็อยากกินขนมใช่ไหมคะพี่เคส
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเรากินเสียงดังเราจะโดนอะไรก็ไม่รู้โดนทำโทษค่ะ แต่ว่าเราเลยต้องมากินแบบเงียบเงียบ
เราต้องกินเงียบๆนะคะ
ทั้งแก่แบบเราต้องแกะแบบเงียบที่สุด โดยที่เรานะคะจะใช้เครื่องนี้ค่ะ
นี่ อันนี้นะคะเป็นเครื่องวัดเสียงค่ะ ถ้ามากกว่า 60 นะคะ แล้วก็จะโดนทำโทษ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเริ่มดังแล้ว
ใช่ พี่เคสพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
มาแล้ว เราต้องเงียบๆนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่ม ยกแรกกันเลยค่ะ
หนูนะคะได้ปูไทยค่ะ แกได้ซีวิต โอ้ย
ถือว่ารอบนี้ก็ผ่าน
ผ่านโดนตี3รอบ
พี่เคผ่านคนเดียว ตอนนี้นะคะพี่เคนะคะก็ได้ไป1คะแนนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูยกที่2กันเลยค่ะ
ได้เค้กค่ะ
พี่เค ได้ เละ
ฮะ อันนี้มันไม่ใช่กินเค้ก อันนี้มันทำเค้กพี่เคส พี่เคสไปก่อนเลยค่ะ
โอเค
กินในถ้วยนะคะ
ต้องเทแล้วก็กิน
ใส่ถ้วยเลยค่ะ ใส่ถ้วย
มันต้องใส่ไข่ด้วย
จะเอาไข่มาจากที่ไหนเนี่ย
เงียบเงียบ เงียบเงียบ
เสร็จแล้วแต่ว่ามันยังไม่เป็นเค้กเลยค่ะ ต้องใส่ในไมโครเวฟ1 นาที
เงียบเงียบ เงียบเงียบ เงียบเงียบ
แล้วนะคะ
รอบนี้นะคะไม่มีใครชนะนะคะ โดนตีหมดเลย เดี๋ยวเราไปรอบต่อไปกันเลยค่ะ
ได้นมข้นค่ะ
ส่วนพี่เคนได้ โค้ก
เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบ
จะแกะยังไงเนี่ย
เงียบเงียบ
จะใส่อะไรล่ะเนี่ย
อย่าเสียงดัง เงียบเงียบหน่อยสิ เบาๆหน่อยสิ เสียงดัง บอกให้เงียบเงียบ เสียงดัง เสียงดังจังเลย บอกให้เงียบเงียบ เบาๆ
อันสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะกินใช่ค่ะ พี่เคสมี1คะแนน หนูมี0คะแนน นี่ค่ะหนูได้ทิชชู่ง่ายมาก นุ่มๆ
พี่เคได้ ขนมปังค่ะแต่ขนมปังก็น่าจะง่ายนะแบบ
นุ่มๆ
โอเค
เงียบเงียบหน่อยได้ไหม เบาๆ
ได้แล้ว แต่ไม่มันหอมจังเลยเนี่ย
คุณพี่คะ59ไม่ใช่60
ถ้าแกกินขนมปังมันไม่อร่อย ใช่ และนี่ด้วยค่ะ จะได้อร่อยอร่อย
เงียบเงียบเงียบหน่อย เบาๆ เงียบเงียบ
สรุปคะแนนนะคะ ตอนนี้นะคะพี่เคก็ได้1คะแนนก็คือเป็นผู้ชนะไป โอเค เดี๋ยวก็คือหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ หมดแล้ว
ยังไม่หมด
โอเค แปรงฟัน
แปรงฟันฮะ แปรงฟันเหมือนกัน
อ๋อ รู้แล้ว เรากินเยอะ
เงียบเงียบ
วันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้ว
พี่เคชนะ
ใช่
แต่เราแพ้ แต่ก็คือเป็นการกินที่ต้องเงียบมากๆแล้วแบบ เจ็บหัวด้วยโดนตี
เจ็บหัวมากเลยค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Brianna's Secret Club ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
เบาๆ หูหลุด